สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำน้ำสลัดแซนด์วิชสูตรโบราณนะคะ สูตรครึ่งกิโลกรัมค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ สามารถทำขายได้เลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ไข่แดง 3 ฟองนะคะ ปุ้ยใช้เป็นเบอร์ 2 ค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายแดงลงไป 150 กรัม ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นผสมให้ไข่แดงกับน้ำตาลแล้วก็เกลือละลายนะคะ พอผสมจนละลายดีแล้วนะคะ เราจะเติมนมข้นหวานลงไป 100 กรัมค่ะ นมข้นหวานจะเพิ่มความมันแล้วก็ความเข้มข้นนะคะ ตามด้วยมายองเนส 120 กรัมค่ะ ปุ้ยใช้เป็นยี่ห้อเพียวนะคะ ใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมัน 180 กรัม ปุ้ยใช้เป็นน้ำมันพืชค่ะ จากนั้นเติมมัสตาร์ดลงไป 1 ช้อนชาค่ะ มัสตาร์ดก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ สีผสมอาหารประมาณ 1 หยดนะคะ ใครจะใช้เป็นแบบสีน้ำหรือว่าสีผงนำมาผสมน้ำก็ได้ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ที่ปุ้ยใส่เพราะว่าจะเพิ่มสีสวยให้ดูน่ารับประทานนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งบนน้ำเดือดนะคะ ตุ๋นเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ เพราะว่าเราใช้ไข่แดงนะคะ เป็นไข่สดค่ะ เราจะตุ๋นบนน้ำเดือดด้วยไฟอ่อนนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอเราตุ๋นจนครบ 10 นาทีนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ น้ำสลัดพร้อมแล้วเราก็มาประกอบร่างแซนด์วิชกันเลยค่ะ ปุ้ยใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำสลัดของเราลงไปค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราชั้นแรกนะคะ เราจะใส่เป็นโบโลน่าลงไปค่ะ สำหรับโบโลน่านะคะ ปุ้ยนำไปนึ่งก่อนนะคะ จะได้ทำให้แซนด์วิชของเราอยู่ได้นานๆค่ะ จากนั้นเราก็ทาน้ำสลัดลงไปที่ขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เป็นชั้นที่2ค่ะ ทาให้ทั่วขนมปังเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำหมูหยองนะคะ ลงไปที่ขนมปังค่ะ เราจะเน้นข้างที่เราจะผ่าให้เยอะเป็นพิเศษนะคะ ปุ้ยถนัดข้างขวา ปุ้ยจะทำเป็นแนวทะแยงแบบนี้ค่ะ นำหมูหยองมาวางบนขนมปังพื้นที่ที่ว่างให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขนมปังแผ่นที่ 3 มาทาด้วยน้ำสลัดนะคะ ก็จะทาให้ทั่วเช่นกันค่ะ ปุ้ยชอบทาแบบเยิ้มๆเลยนะคะ เพราะว่าทานแล้วจะได้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางทับลงไปบน แผ่นหมูหยองเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยโบโลน่าค่ะ ส่วนโบโลน่านะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายส่ง ลูกชิ้นนะคะ หรือว่าจะซื้อตามที่เขาขายตลาดนัดนะคะ 3 แพ็ค100ก็มีค่ะ ถ้าเราอยากที่จะประหยัดต้นทุนนะคะ เราก็ต้องเสาะหาวัตถุดิบที่ราคาถูกแล้วก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็โปะ ขนมปังแผ่นที่ 4 ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะผ่าครึ่งนะคะ โดยที่เราจะไม่กดขนมปังให้ยุบลงไปนะคะ เราจะค่อยๆประคองขนมปังนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดที่มุม 45 องศาค่ะ มีดที่เราใช้ต้องคมนะคะ ขนมปังของเราจะได้ไม่ยุบนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นกล่องค่ะ เป็นกล่องรูปแบบของ กระดาษนะคะ จะทำให้กล่องของเราเนี่ย ดูสวยงามนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งราคาได้นะคะ ปุ้ยซื้อมาจากใน Shopee ค่ะ 1 แพ็คมี 50 อันนะคะ แพ็คละ 110 บาทค่ะ นำแซนด์วิชใส่ลงไปในกล่องนะคะ เขาก็จะพอดีกับกล่องเลยค่ะ จากนั้นทาด้วยน้ำสลัดโบราณของเรานะคะ ทามากทาน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ สีของน้ำสลัดเนี่ยก็จะเพิ่มความน่าทานไปอีกนะคะ เวลาเราจับกล่องหรือว่าแพ็คแบบกล่องแบบนี้นะคะ จะเปื้อนง่ายมากเลยค่ะ ถ้ามือของเราเปื้อนน้ำสลัดหรือว่า มีคราบของไขมันที่มือเรานะคะ จะทำให้กล่องเนี่ยไม่สวยงามเลยนะคะ ให้เราหมั่นเช็ดมือให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราแพ็คเวลาเราตัดเนี่ยอาจจะมีน้ำสลัดที่เยิ้มติดอยู่กับชิ้นของแซนด์วิชนะคะ ให้เราเช็ดทุกครั้งค่ะ เวลาเราแพ็คออกมาจะได้สวยงามน่ารับประทานนะคะ เสร็จแล้วเราก็สอด ลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะติดสติกเกอร์คำว่า thank you นะคะ ลงไปก็จะดูน่ารับประทานค่ะ ราคาขายนะคะ ปุ้ยขายอยู่ที่ชิ้นละ 15 บาทค่ะ เพราะว่าปุ้ยใช้เป็นวัตถุดิบอย่างดีนะคะ แล้วก็สามารถเก็บได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ นอกตู้เย็นถ้าเก็บในตู้เย็นได้ 7 วันค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ